สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางความฝันของหมอรวยนะครับฝันเห็นหลวงปู่ใหญ่ทั้งผู้นำเลยมักจะมีโชควันนี้ฝันจังใดลองไปติดตามเราชมกันครับสำหรับแนวทางความฝันของหมอรวยเองนะครับไปกันเลยครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับมื้อนี้หมอรวยก็ได้มาพบพ้อพี่น้องคือเก่านะครับ พอดีหมอรวยนะครับมีความฝันดีๆของหมอรวยมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็มีคลิปหนึงแล้วนะครับที่หมอรวยลงไปนะครับ ก็คือคลิปที่ฝันเกี่ยวกับ พ่อกับแม่เนาะเมื่อกินข้าวอยู่หน้าบ้านนะครับหมอรวยก็ตีให้ รู้สึกว่าจะเป็น ในบ้านหนึ่งศูนย์สองนะครับ พ่อกับแม่กับ มันก็ตีเป็น เก้าแปดนะครับแล้วก็ มีต้มปลาทูสามตัวนะครับ ต้มปลาทูสามตัว แล้วก็มี หยวกกล้วยนั่นสองท่อนนะครับ ไม่เขียวหน่อยแล้วตีซอยตีว่าเป็น แปดสองสามนะครับ วันนี้หมอรวยก็ได้มีความฝันใหม่นะครับ ที่หมอฝันล่าสุดนี่ประมาณ คือเลขฝันแรกเนี่ยเป็นเลขต้องงวดนะครับเลขออกกับฝันนะครับ แล้วก็มีฝันล่าสุดนะครับที่หมอรวยฝันฝันดีนะพี่น้องก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ คือ ความฝันของหมอรวยในวันนี้นะครับกับฝันว่านะครับ ฝันว่าหมอรวยอยู่ทงไฮ่ทงหน้าเลยแหละนะครับ อยู่ทงไฮ่ทงหน้าเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับเนาะ หลวงปู่ใหญ่นะครับอยู่ผู้นะครับ กับพระอาจารย์เล็กนะครับ เดี๋ยวมาหาหมอรวยนะครับมาเยี่ยมมายาม คล้ายว่าเพิ่นจะไปธุดงค์ไสนะครับแล้วแวะเล่นน้ำนะครับ ก็เลยแวะมาหาหมอรวยนะครับว่า นั่งเล่นมานั่งน้ำ หมอรวยเนาะคล้ายๆว่า ในบ้านนะหมอรวยนั่งเบิ่งทีวีนะครับ ปู่ย่ามากก็เลยมานั่งพักน้ำนะครับ นั่งคุยกับหลวงปู่ หลวงปู่เลยว่าเอานั่งใส่ก็นั่งว่าเป็นนั่งดอกสันนะครับเพิ่นก็เลยนั่งน้ำคุยกันแล้วนะครับ แล้วหมอรวยก็เลย ลงไปยังเนี่ยแหละในความฝันนะครับเป็นนางเล่นครับแม่หอยอยู่นะครับ พี่สาวหมอรวยนะแม่หอยนะครับเกียวหอยเฮาเนี่ยแหละนะครับ วันนี้อาจารย์เล็กนะครับ เพิ่นเลย ย่างมาหาเลยเอาบังไม้มาให้นะครับ ลูกว่าไงลูกประมาณ นิ้วซี่นะครับ ประมาณนิ้วซี่เนี่ยก้อยซ้ำ ซ้ำลูกตะกบเนี่ยนะครับ แต่ว่าให้ฟันคล้ายลูกหมากปังนะครับท่าน หมากผักปังนะครับก็รู้สึกให้ฟันว่าเป็นหมากผักปังนะครับแต่ว่าเป็นลูกไง คล้ายว่าเพิ่นบีบมาแล้วแตกแค่น้อยนะครับ คล้ายว่าเป็นยาสั่นว่ายาดีได้อนะสั่น ยาดีได้อสั่นเพิ่นเอามาให้นะครับ มีหอยก็เลยว่าโอ้ยมันกินแล้วสั่น ถ้าหมากยังสั่นนะครับเพิ่นว่านะเพราะมันจะแซ่บคักสั่นนะ หมอรวยก็เลยว่าห้อย ให้ยาดีมานี้หมอรวยกินดอกก็เลยกินนะครับ แต่กินอยู่นะครับ กินแล้ว ท่านโดนหมอรวยก็เลยย่างไป งานบุญยังไม่รู้นะครับเป็นงานบุญ ประมาณอยู่ซอยหลังโรงเรียนบ้านข้าวแก้วนี่แหละครับ คนก็แห่แตกกันเคิบเคิบอยู่นะครับเป็น ขายงานเป็นคนหลายนะ ก็เลยมี ทิดปอกนะครับทิดปอกเนี่ยเขา ทิดปอกก็เลยฮ้องขึ้นว่ารวยว่าท่าน หลวงปู่จะไปแล้วท่าน ไปเปิดของอยู่รถออกให้เพิ่นแม่ท่านนะครับ ก็เลยฟ้าวแล่นมานะพี่น้องฟ้าวแล่นมาว่าสิมาเปิดรถให้หลวงปู่ แต่ไปฮอดหลวงปู่เปิดรถเข้าไปแล้วนะครับไปเอาของนะครับ เปิดอยู่รถหมอรวย ให้ความฝันรู้สึกว่าจะเป็น เป็นฝั่งคนขับนะครับเป็นฝั่งคนขับเด้อนะครับ หลวงปู่เปิดเอาของแล้วก็เลย พอไปฮอดปุ๊บหลวงปู่รถก็ย่างไปแล้วนะครับ พายกดกับพายบาทไปนะครับเนาะ หลวงปู่กับพายกดฝั่งหนึ่ง ส่วนพายกดฝั่งซ้ายนะครับบาทฝั่งขวาเนาะ ก็เลยเอ้า เออหลวงปู่ไปแล้วสั่นอาจารย์ปอกทิดปอกเนี่ยก็เลยแล่นมาหาบาท กับขับกดหลวงปู่นะครับน้องกลนะครับ หมอรวยก็เลยตื่นขึ้น ตื่นขึ้นเอ้าฝันทั่วเดียวสั่นเนาะ ฝันประมาณตีห้านะพี่น้องสิแกล้งแล้วนี่แหละฝันก่อนสิแกล้ง แล้วก็มองเลยฝันช่วงนี้แล้วฝันจำได้แบบนี้นะครับ มักจะมีโชคอยู่เนาะฝันในหลวงปู่น้ำใดก็มักจะเป็นเก้าเจ็ดหรือเก้าหนึ่งนะครับส่วนใหญ่เด้นะครับ แต่ว่าฝันเพิ่นเห็นรู้สึกว่า ฝันว่าสองครั้งล่าสุดนี่จะบอกเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งเนาะ ก็เลย ก็บอกสู่ฟังนะครับหรืออาจจะลงก็ได้นะครับเนาะ แล้วบาดนี้ก็เลยมาตีไว้หลวงปู่มาเปิดรถเฮา บ่แม่นเลขสีอยู่รถบ่นะครับหมอเลยก็เลย คิดว่าเป็นทะเบียนรถบ่นะครับ ก็เลยตี สิลงทะเบียนรถให้ก่อนนะพี่น้องเนาะ ทะเบียนรถ อืมนะครับ ทะเบียนรถ ทะเบียนรถก็ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะพี่น้องนะครับ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนะครับ ไปตัดได้หาหนึ่งเจ็ดหนึ่งเลยนะครับ แล้ว หลวงเราก็เลยคิดเอา หลวงปู่ไพ่กดไพ่บาท กดก็น่าจะเป็นเก้านะบาทก็เป็นศูนย์เนาะ หลวงปู่ก็น้ำเก้าแล้วพระผู้ใหญ่นะครับ หมอเลยก็เลยว่าเอ้า มันเป็นเลขสิออกเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเดี๋ยวบ่นะครับ นะครับ กดที่แรกไว้ตีหนึ่งเลยพี่น้อง ว่าขึ้นไปอย่างหนึ่งอะกดกอไก่เลยนะครับก็เล่นตีเก้าศูนย์ศูนย์เก้าดีกว่านะครับ นะครับ แต่ว่าเลขกันนะพี่น้อง ให้กันให้ลูกพูดแล้วก็มักเลยจะออก เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเด้อนะครับ กับเก้าหนึ่งนี่แหละเป็นตัวกันนะครับ เลขกันนะครับกัน นี่เคยออกแต่ส่วนนี้ว่าค่อยออกหลังๆนะครับ ถ้าเขาออกดีอยู่ฝันให้หลวงปู่นะครับ แต่รู้สึกว่าจะสองวันแล้วฝันให้หลวงปู่น้ำใด บ่ออกนะครับบ่บ่ได้ออกกันเก้า เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเนาะ หมอเลยก็เลยบ่มั่นใจนะครับแต่ว่า คิดมั่นใจเป็นทะเบียนรถเด้อพี่น้องหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งไปละ เก้าศูนย์ศูนย์เก้าด้วยนะครับหนึ่งวันนี้เป็นความฝันของหมอรวย เมื่อก่อนก็ฝันแค่สองความฝันนะครับ วันนี้ก็ฝันคือเขานะครับ มีฝันตรงวันแล้วก็ฝัน นะครับฝันในหลวงปู่นี่แหละนะครับ ในความคิดหมอรวยเอ๊ะฝันว่าได้กินหมากไม้แล้วสิบ่มีโชคหรือบ่นะครับ ให้ได้กินหมากไม้หมากไรนะ ให้ได้กินก็คือได้อยู่นะครับเนาะตามความคิดของนะครับ ก็เลยมาเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อนะครับทะเบียนรถหมอรวยกะ ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ส่วนหลวงปู่พายกดพายบาทย่างไป ข้างหลังก็เลยคิดว่าเป็นเลขลางนะพี่น้องเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นเลขลางนะนะครับ หรือเป็นเก้าศูนย์แล้วแต่พี่น้องเด้อนะครับส่วนเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเป็นเลขกันเด้อนะครับ แต่ฝันเห็นหลวงปู่น้ำใดมักจะ บ่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งนี่แหละนะครับแต่ว่า ฝันถึงสองรอบแล้วล่าสุดเนี่ยบ่ออกบ่ออกเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งแต่ว่าบอกเกี่ยวกับความฝันนะครับ วันนี้ก็ตีแล้วนะครับ ให้ตีตามที่ฝันเนี่ยก็คือว่า หลวงปู่มาเปิดรถเลขขนาดจะอยู่รถนะครับ ให้ซื้อ ให้ซื้อเจ็ดหนึ่งกับซื้อเจ็ดศูนย์นำเด้อนะครับ ส่วนใหญ่รถมาลอยมาไปสั่นนะเดี๋ยวเดี๋ยวกันก้อนพี่น้องนะครับ หลายตัวบ้าง นะครับ ลองเนาะ รถหมอรวยนี่ให้ซื้อเจ็ดหนึ่งต้องซื้อเจ็ดศูนย์เด้อพี่น้องนะครับมันสิลดแต้มหนึ่งนะนะครับ ส่วนใหญ่เป็นจังซั่นนะครับหมอรวยก็เลยบอกสุฟี สุน้องฟังหา ซื้อเจ็ดหนึ่งกับกันเจ็ดศูนย์ในน้ำแน่เลยนะครับเด้อนะครับ ฝันในหลวงปู่น้องใดก็มักจะมีโชคนะครับ ฝันดีก็เลยมาแบ่งปันนะครับ หมดก้อนกับฝันเห็นหลวงพระอาจารย์เท่านี้ เลข งานกฐินนะครับ รู้สึกว่าจะเห็นพญานาคเครื่องฟ้าเนาะพญานาคหรือมังกรเนี่ยมันก็เลยก็เลยมาฟังอยู่ว่าพอตีเจ็ดเก้าเจ็ดตีเก้าหาเด้อนะครับ แต่ว่าเก้าหาไปลงมันก็หาเก้าอีหลีนะพี่น้องเนาะ นะครับแล้วก็ ถือว่าเขาเด้อว่าแต่ไม่ได้ลงเนาะเสียดายว่าได้แบ่งปันพี่น้องบ่ได้เขียน หาเข้าเข้าหาน้ำนะครับวันนี้ก็เลย ลงบนทั้งสองความฝันเลยนะครับเพื่อกันพลาดเด้อนะครับ ก็ลองเบิ่งพี่น้องนะครับงวดก่อนเดือว่าฝันดีหมอรวยก็ได้ใส่อยู่นะครับพอถึงเลขอยู่ วันหันนะครับ วันนี้ก็เลยมาแบ่งปันนะครับก็ขอให้โชคให้มานกันนะครับ อยากมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเพราะว่า ฝัน ลักษณะนี้เราได้มักจะมีโชคนะครับฝันดีอยู่ได้กินหมากไม้ได้กินของดีเพิ่นอยู่นะครับ ก็คงสิเป็นโชคลาภของหมอรวยล่ะนะครับ กาสิเข้าก็ได้นะครับว่าเขาก็ บอกว่าถือเนาะว่าเขาว่าถือเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางนำเสนอให้พี่น้อง เอฟ ซี เล่นหวยรัฐบาลไทยเด้อนะครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับนะ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ลองเบิ่งให้โชคหาหมานเอาสำหรับพี่น้อง เอาสรุปนะครับว่างวดนี้หมอรวยฝันนะครับ เห็นหลวงปู่ใหญ่นะครับมาตาคู่นะครับลงลงมาหานะครับ มากับอาจารย์เล็กนะครับ มาแล้วเพิ่นก็มานั่งเล่นน้ำนะครับ เพิ่นก็เลยบางไม้กินนะครับ อาจารย์เล็กก็เลยกินน้ำเพิ่น แล้วก็มีโยมผู้หนึ่งทักนะครับ คนหลายๆนี่แหละเป็นบุญเป็นงานนะครับ ว่าไปเปิดรถให้หลวงปู่แน่นะครับ ไปฮอดหลวงปู่ก็เปิด รถแล้วนะครับ แล้วกดบาทไทยไปนะครับ ก็เลยตีว่า กดกับบาทแต่สี่เก้าศูนย์ตัวนะครับเนาะ ส่วนเลขรถหาหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับก็เล่น หนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งก็ได้หรือเจ็ดศูนย์ก็ได้นะครับ ส่วนตัวกันก็เก้าเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าฟันให้หลวงปู่มักเป็นจังสันนะครับ เอาลองมาพี่น้องมาตัวใดก็เรียกเอานะครับ แต่ว่างวันนี้หมอเลยกับสีมักทะเบียนรถ กับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเลยล่ะเอาโชคประมาณกัน ขอบคุณหลายๆที่ครับที่ตามเราชมอยู่ดีถึงมากๆนะครับ ส่วนแนวทางก็สิไปตามหาให้คือเก่าเด้อนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะหาตาม เลขวัดป่าให้นะครับเนาะ สิไปตามเลขวัดป่าพระอาจารย์ให้นะครับ ตามแนวทางให้คือเก่านะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ช่องหมอรวยช่วยได้ในเด้อครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับเฮงๆปังๆและร่ำรวยสุขสุขคนสวัสดีครับ